ในประวัติศาสตร์การพัฒนารถถังของโลก หากพูดถึงรถถังเบาที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง หนึ่งในนั้นที่ไม่อาจมองข้ามได้ก็คือ Scorpion Light Tank ของสหราชอาณาจักรรถถังคันนี้ถูกออกแบบมาให้มีความคล่องตัวสูง น้ำหนักเบาและสามารถปฏิบัติการได้ในหลากหลายพื้นที่ จุดประสงค์หลักคือการทำหน้าที่ลาดตระเวน สนับสนุนการเคลื่อนที่และบางครั้งก็ใช้ในภารกิจโจมตีแบบเบาๆ ซึ่งในยุคสงครามเย็น Scorpion ถือเป็นกำลังสำคัญที่หลายประเทศทั่วโลกเลือกใช้งาน Scorpion Light Tank ถูกออกแบบและพัฒนาในช่วงปลายทศวรรษที่ 1960 โดยบริษัทอาวิสประเทศอังกฤษจุดมุ่งหมายคือการสร้างรถถังเบาที่สามารถขนส่งได้ง่าย เคลื่อนที่รวดเร็วและบำรุงรักษาไม่ซับซ้อนในปีค.ศ. 1972 กองทัพอังกฤษได้เริ่มนำเข้าประจำการ และไม่นานนัก Scorpion ก็ถูกส่งออกไปยังหลายประเทศทั้งในยุโรป ตะวันออกกลางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และแอฟริการวมแล้วมากกว่า 20 ประเทศ สิ่งที่ทำให้ Scorpion Light Tank มีความโดดเด่นก็คือโครงสร้างที่มีน้ำหนักเพียงประมาณ 8 ตัน ซึ่งถือว่าเบามากเมื่อเทียบกับรถถังหลักที่มักมีน้ำหนักมากกว่า 40 ตันขึ้นไปด้วยน้ำหนักเบานี้ทำให้ Scorpion สามารถขนส่งทางอากาศโดยเครื่องบินลำเลียง เช่น C-130 Hercules ได้อย่างสะดวกรวมทั้งสามารถเคลื่อนที่บนสะพานหรือพื้นดินที่ไม่แข็งแรงมากนักโดยไม่ก่อให้เกิดความเสียหาย ตัวรถถังติดตั้งเครื่องยนต์จากัว 4.2 ลิตร 6 สูบให้กำลังประมาณ 190 แรงม้าสามารถทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้ราว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและวิ่งในพื้นที่ขรุขระได้อย่างมีประสิทธิภาพ จุดเด่นอีกประการคือความเงียบและควันที่ปล่อยออกมาน้อยกว่ารถถังทั่วไปทำให้มันสามารถเข้าใกล้พื้นที่เป้าหมายได้โดยไม่ถูกตรวจจับง่าย อาวุธหลักของ Scorpion คือปืนใหญ่ขนาด 76 มิลลิเมตร L23A1 ซึ่งสามารถยิงกระสุนได้หลายชนิด ทั้งกระสุนเจาะเกราะกระสุนระเบิดแรงสูงและกระสุนควันเสริมด้วยปืนกลขนาด 7.62 มิลลิเมตรสำหรับการป้องกันตัวเอง จุดนี้เองทำให้ Scorpion มีความสามารถรบหลากหลายแม้จะไม่สามารถต่อสู้กับรถถังหลักขนาดใหญ่ได้โดยตรง แต่ในการทำภารกิจสนับสนุนหรือต่อต้านเป้าหมายเบา เช่นยานเกราะลาดตระเวนหรือการกดดันกำลังพลของฝ่ายตรงข้าม ก็ถือว่ามีประสิทธิภาพอย่างยิ่ง อีกหนึ่งคุณสมบัติที่น่าสนใจคือการออกแบบให้สามารถเคลื่อนที่ในภูมิประเทศที่ยากลำบากได้ดี ทั้งทะเลทรายป่าดิบหรือพื้นที่ภูเขาช่วงล่าง และระบบกันสะเทือนของ Scorpion ถูกปรับแต่งมาให้ทนต่อการกระแทกและเคลื่อนที่ได้รวดเร็วในพื้นที่ไม่เรียบ สิ่งนี้เองทำให้หลายประเทศในแถบเอเชียและแอฟริกาเลือกใช้งาน ในการปฏิบัติการจริง Scorpion Light Tank ถูกนำไปใช้ในหลายสมรภูมิไม่ว่าจะเป็นสงครามฟอล์กแลนด์ปีค.ศ. ศาลา 1982 ซึ่งกองทัพอังกฤษได้นำ Scorpion และซิมิตาซึ่งอยู่ในตระกูลเดียวกันไปใช้ในภารกิจลาดตระเวนและสนับสนุนการรบในภูมิประเทศที่ท้าทายอย่างหมู่เกาะฟอล์กแลนด์ รถถังเบาเหล่านี้สามารถเคลื่อนที่บนพื้นดินชื้นและหญ้าสูงได้อย่างดี สร้างความได้เปรียบในการสอดแนมและกดดันฝ่ายอาร์เจนตินา นอกจากนี้ Scorpion ยังถูกใช้ในตะวันออกกลางและแอฟริกาในหลายความขัดแย้ง เนื่องจากประเทศผู้ใช้งานสามารถดัดแปลงและบำรุงรักษาได้ง่าย จุดเด่นคือชิ้นส่วนไม่ซับซ้อนและสามารถปรับแต่งตามความต้องการ เช่นการติดตั้งเกราะเสริมระบบสื่อสาร หรือแม้แต่เปลี่ยนอาวุธให้เหมาะสมกับภารกิจ สำหรับลูกเรือ Scorpion รองรับกำลังพล3นายได้แก่ผู้บังคับการรถพลยิงและพลขับภายในห้องควบคุมถูกออกแบบให้กระทัดรัดแต่ใช้งานได้จริง การมองเห็นรอบด้านทำได้ค่อนข้างดีเนื่องจากตำแหน่งของป้อมปืน และความสูงของรถถังที่ไม่มากนักยังช่วยให้พรางตัวได้ง่ายในสนามรบ เมื่อเวลาผ่านไปกองทัพอังกฤษเองได้ทยอยปลดประจำการ Scorpion ตั้งแต่ทศวรรษ 1990 เป็นต้นมาเพื่อปรับไปใช้ยานเกราะรุ่นใหม่ที่มีเทคโนโลยีก้าวหน้ากว่า แต่ในหลายประเทศทั่วโลก Scorpion ยังคงถูกใช้งานอยู่และบางแห่งยังมีการปรับปรุงอุปกรณ์ให้ทันสมัยขึ้น เช่นติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลแทนที่เครื่องยนต์เบนซินเดิม หรือติดตั้งระบบเลเซอร์และกล้องตรวจจับกลางคืน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในศตวรรษที่ 21 Scorpion Light Tank ถือเป็นตัวอย่างที่ดีขององค์การออกแบบที่สมดุลระหว่างความเร็ว ความคล่องตัวและอำนาจการยิงแม้มันจะไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเผชิญหน้ากับรถถังหลักขนาดใหญ่โดยตรง แต่ในฐานะรถถังเบาและยานลาดตระเวน มันสามารถทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ชื่อเสียงของ Scorpion จึงยังคงถูกพูดถึงในแวดวงทหารและผู้ที่ชื่นชอบยานเกราะจนถึงปัจจุบัน เมื่อมองในมุมของกองทัพไทยเองแม้จะไม่ได้มีการนำ Scorpion มาใช้แต่บทบาทของรถถังเบาลักษณะนี้ถือว่าสอดคล้องกับภูมิประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นอย่างดี เพราะการมีน้ำหนักเบาและคล่องตัวทำให้สามารถใช้งานได้ในภูมิประเทศป่าเขา และสามารถสนับสนุนการปฏิบัติการของทหารราบได้อย่างรวดเร็ว สุดท้ายแล้ว Scorpion Light Tank จึงไม่ใช่เพียงแค่รถถังเบาธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของแนวคิดการออกแบบยุคสงครามเย็น ที่ต้องการยานรบที่สามารถปรับตัวได้กับสถานการณ์ต่างๆ ทั้งการลาดตระเวน การสนับสนุนการรบ และการเคลื่อนที่อย่างฉับไวในสนามรบ ถึงแม้เวลาจะผ่านมากว่า 50 ปีแต่เรื่องราวของ Scorpion ก็ยังคงน่าสนใจและเป็นแรงบันดาลใจให้กับการออกแบบยานเกราะสมัยใหม่ในหลายประเทศทั่วโลก นี่คือเรื่องราวของ Scorpion Light Tank รถถังเบาที่ฝากชื่อไว้ในประวัติศาสตร์การทหารโลก หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง RIDE TO SKY เพื่อไม่พลาดเนื้อหาทางทหารที่น่าสนใจต่อไป